วันนี้หวยออกตัวไหนลูก
ยังไม่ได้จุดเลย
ยังไม่ได้จุดแล้วฝันไหม นั่นมากับรถฝันว่าไง วันนั้นฝันว่าไงนะที่เล่าให้พ่อฟังฝันว่าไงนะ ลืมแล้ว
ฝันอันไหนครับ
ฮะ วันไหนที่หนูเราไปสองคนแล้วหนูเล่าให้พ่อฟังว่าหนูฝันว่าอะไร ขี่เสพาเหรอขี่
ไม่ใช่ อยู่นี่เหรอครับ
ฮะ
บ้านเลขที่แม่อะไรครับ
ไม่รู้สิหนูว่าหนูฝันอะไรที่ ว่าไป เราไปสองคนไหมแม่วันที่แม่ไม่ได้ไปที่อยากน้ำพองไป
อันนั้นมันนานแล้วครับ
โอ้ยเพิ่งไป ท่าบ่อมาแหม ฝันว่าอะไร นึกสิ
ฝันอะไร
ฮะ
จำไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวรถมันกระโดดหนูฝันว่าอะไรที่พ่อขับรถกระโดดแล้ว
ลืมแล้วครับ
ฝันว่าใครมาหาใครมาเอานะ หรืออะไรยังไง
ไม่ว่าฝันอยู่นี่เหรอครับ
ไม่รู้ว่าตรงนี้พ่อไม่รู้ว่าหนูฝันไหมแต่รู้แต่ว่า วันนั้นนั่งรถไปด้วยกันแล้วพ่อขับรถแล้ว ลูกก็ ลุกขึ้นมาแก้ความฝันให้ฟัง
ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ยเนาะ
อืม
คิดว่าตัวไหนจะมาวันนี้ วันนี้
ไม่มาบอกเลขท้ายไปแล้ว 23332
ฮะ 3223เราจะมาจุดธูปเสี่ยงอีกทีว่าจะตรงกับที่บวก
เลขสามตัวไงครับ
ฮะ
เลขสามตัว
เดี๋ยวเลข3ตัว
ใช่
โอ้ยเนาะคณะผู้สื่อเขาเจ้าถือว่าเมารถมาขาดดิ
อืม
เอารอเลข3ตัว หาธูปอยู่ ครับวันนี้นี่คือขั้นตอนที่จะมาเสี่ยงโชคขอโชคลาภให้กับพี่ๆแม่ๆของต้าวนะครับ ขอให้เขาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ล้วงเอา เลขมงคลเลขโชคลาภที่จะให้กับพี่ๆแม่วันนี้ ซึ่งจะ มาขอต่อหน้า ท่านเทพทันใจ ซึ่งนำมาจากประเทศพม่านะครับวันนี้ เลยจะให้ต้าวลูกตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ล้วง เอา
หมอยชี้
ล้วงเอา ครับ ไฟมาได้ไปแล้วครับโชคลาภทีนี้ ขอไฟอยู่ไหนแม่ หาไฟแช็กมา ครับ ไฟแช็กมา ไฟแช็กมา จะได้ตัวไหนตั้งจิตอธิษฐาน อะไร ไม่ใช่อินเดียนะลูก <laughs> จุดก่อน ชันหัวลงลูกชันหัวธูปลงไม่ใช่ชันหัวไฟแช็กลง แกว่งธูปนิดนึงให้มันติดแกว่งธูปก่อนแกว่ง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  หันตัวเสือมานะไม่ใช่ว่าหันหลังออกมาแล้วไปหาว่า <laughs> หาเด็กไม่เจออีกนะ บอกแม่โชคดีทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะ
นี่หันหน้ามาหาแม่แม่เนี่ยขอให้แม่โชคดีทุกคนนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มจุดแล้ว ต่อหน้าท่านเทพทันใจแต่จะออกมาตัวไหนเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับ